ครบแถวแล้วนะคะ พอมาถึงตรงที่จะเปลี่ยนหัวสตรอเบอรี่นะ ก็แทงขึ้นมาปุ๊บ หลักนี้เป็นหลักที่เราเปลี่ยนสีเราไม่ใช้นะคะ เราจะเอาหลักนี้หลักสุดท้าย เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเอาสีเขียวขึ้นมาค่ะ มัดปมไว้เหมือนเดิมนะ มันจะได้ไม่หลุด เสร็จแล้วเราก็ดึง ตัวกระเป๋าไว้ด้วยนะคะ แล้วคราวนี้ตอนที่ทำหัวสตรอเบอรี่ตอนที่เราทำหมวกเนี่ย เราทำเป็น F พันหัวเข็มด้วยใช่ไหมคะ แต่พอเป็นกระเป๋าเราไม่ต้อง F นะคะ เราทำแค่ X ก็คือแทงลงไปเลยค่ะ แล้วก็ควักขึ้นมา แล้วก็ แทงลงไประหว่างหลักอีก ควักขึ้นมาอีกค่ะ ดึงขึ้นมานิดนึง ให้มันเป็นหัว แต่ว่าเราไม่ทำเป็น F F มันจะสูงเกินไปค่ะ เพราะว่ากระเป๋าเราเป็นลาย X เนาะ เวลาควักหัวก็จะควัก X เหมือนกัน แต่ว่าตัวมันเนี่ยเราควักเป็น F ไปแล้วนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ ได้มา5ห่วง แล้วก็รวมกับห่วงที่เปลี่ยนสีด้วยก็เป็น6 ดึงลอดหมดเลย แล้วก็ โซ่ล็อกไว้1ที แล้วก็เอา สีกระเป๋าขึ้นมาค่ะ สีกระเป๋าลงห่วงแรกตรงนี้นะคะ ลงชิดกับสีแดงเลย นี่ แล้วก็ดันลูกสตรอเบอรี่ออกมานิดนึง แล้วก็ถักไป เก็บ สีเขียวไว้ใน ลาย X เหมือนเดิมนะคะ หลักนี้จะเป็นหลักสุดท้ายค่ะเนี่ย ตรงนี้มันจะเหลืออีกช่องนึงเป็นช่องที่เราเปลี่ยนสีเมื่อกี้สีแดงอะค่ะ เราไม่ใช้นะ เราจะลงถึงหลักนี้หลักสุดท้าย เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเอาสีเขียวขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วก็เริ่มลงระหว่างลูกสตรอเบอรี่นะคะ ระหว่างลูกเนี่ย 1 ดึงขึ้นมา อ๋อ ไม่พันหัวเข็มนะ 2 ดึงขึ้นมา ไม่ต้องพันหัวเข็ม 3 ดึงขึ้นมา 4 ดึงขึ้นมา 5 ดึงขึ้นมา รวมกับอันนี้ด้วยเป็น 6 ทั้งหมดรวบทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็โซ่ล็อกไว้อีก1ตอนที่เราถักลูกสตรอเบอรี่เนี่ย กระเป๋ามันจะบานๆออกอย่างนี้เห็นไหมคะ แต่พอเรารวบหัวเสร็จแล้วกระเป๋ามันก็จะหุบเข้าเหมือนเดิม เดี๋ยวเราทำลูกสตรอเบอรี่ให้มันนูนๆออกมา นี่แบบนี้ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็ถักต่อไปเหมือนเดิมค่ะ เราก็เอาสีกระเป๋าขึ้นมาเหมือนเดิม ดึง ลงที่ ข้างหลักแดงเนี่ย ลงตรงนี้ แล้วก็ X ไป X ไป พอดึงสีเขียวขึ้นมาแล้วก็ลงระหว่างหลักเหมือนเดิมค่ะ ก็ทำเหมือนเดิม คราวนี้พอเราทำลูกสตรอเบอรี่เป็นแล้วเนี่ย เราจะไปใส่ตรงไหนของกระเป๋าก็ได้ค่ะ บางคนจะใส่ไว้2ลูกติดติดกันไว้ตรงมุมเลย หรือ3ลูกติดติดกันไว้ตรงมุมเลยก็ได้ แล้วทั้งใบก็ถักแค่เป็นลายพื้นไปอย่างนั้นก็ได้ เพราะว่าลายพื้นเรามันก็ลายแล้วนะ <laughs> ลายพื้นก็หลายสีแล้ว ดึงรวบทีเดียวค่ะ โซ่ล็อกไว้1แล้วก็เปลี่ยนเอาสี กระเป๋าขึ้นมา ลงหลักชิดกับลูกสตรอเบอรี่ เสร็จแล้วสีเขียวเราก็ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวพอเราจะใส่ใหม่เราก็ค่อยมามัดต่อใหม่นะคะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ ก็เป็นไอเดียในการทำกระเป๋านะ ตัด พอถักมาถึงส่วนหัวสตรอเบอรี่นี้นะคะ ก็จะลง ด้านข้างสตรอเบอรี่หนึ่งห่วง ตรงกลางลูกสตรอเบอรี่1ห่วง ป้าเปลี่ยนหัวเข็มเป็น เบอร์ 5/0 นะคะ มันจะได้แทงลงง่ายๆ เพราะตรงหัวสตรอเบอรี่เนี่ยรูมันจะเล็กมาก แล้วก็ด้านข้างอีก1ห่วง สรุปตรงลูกเนี่ยจะมี3ห่วงนะคะ ฝั่งนี้1ตรงกลาง1แล้วก็อีกข้างหนึ่ง1แล้วก็ลงไปปกติค่ะ คราวนี้ หนึ่ง ข้างหนึ่ง แล้วก็ลงไปปกติค่ะ พอถักต่อไป นี่นะคะ มันก็จะเริ่มเรียบแล้วนะคะ เราก็ถักไปจนรอบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะ คราวนี้เราจะใส่ลูกสตรอเบอรี่ตรงด้านบน เราก็ถัก กระเป๋าลายพื้นไปก่อนค่ะ ก็เลือกสี ให้ สีด้านข้างเนี่ยมันเรียบเรียบ แล้วหรือถ้าจะเอาแบบตัดกันก็เหมือนใบนี้นะคะ ใบนี้ก็จะเป็นป้าเลือกสีฟ้า พอใส่สตรอเบอรี่แดงเขียวมันจะได้ตัดกัน อันนี้ป้าจะใส่เป็นโทนสีน้ำตาลไว้ตรงนี้ เดี๋ยวด้านบนค่อยเป็นสีฟ้าสีเหลือง ก็ เราก็ เลือกสียกเว้นสีแดงกับสีเขียวนะคะ ยกเว้น หรือจะเป็นสีถ้าเป็นสีแดงก็แดงเข้มๆ ถ้าเป็นเขียวก็เขียวเข้มๆได้อยู่ค่ะ เพราะว่าตรงที่เราทำตัวกระเป๋าเราจะเหลือไว้ พอเอาสตรอเบอรี่มาใส่มันจะเป็นแดงแป๊ดเขียวมันจะได้เด่นขึ้นมา ก็ถักไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็เท่ากับเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวพอเราถักเป็นตัวกระเป๋าขึ้นมา แล้วเราก็ติดซิป แล้วก็ทำสาย ป้าก็จะถักไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ป้าถักมาได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ข้างนอกฝนตกกำลัง ปอแปะปอแปะเลย ก็จะได้ยินเสียงฝนหน่อยนะคะ คราวนี้ก่อนที่ป้าจะถักต่อเนี่ย ขอโฆษณานิดนึง พอดี สั่งขนมจากพี่ปุ๊กนี่นะคะ ขนมกลีบลำดวนกล่องละ100ก็หอมหวานอร่อย แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานไม่แนะนำนะคะ ออกหวานหวานนำนิดนึงนะคะ แล้วก็แกก็แถมเนี่ยกระเป๋า อันนี้ก็เป็นสินค้าของพี่ปุ๊กนะ สินค้าใหม่ ป้าเคยทำคลิปให้แกแล้วนะคลิปหนึ่งจะมีสินค้า เยอะแยะเลยของพี่ปุ๊กอะ เนี่ยถ้าใครสนใจก็ติดต่อทักเบอร์นี่นะคะ เบอร์พี่ปุ๊กฝนเริ่มลงแรงนี่นะคะ เบอร์แกก็ไปติดต่อคุยกันเอาเองนะคะเนี่ยแล้วแกก็แถมเศษผ้ามา แกเอาเศษผ้ามาเย็บต่อๆกันขยันมากเลยค่ะ ป้าก็เอามาลองคลิปซะเลย ลายก็น่ารักด้วยสวยๆ แกบอกเอาไว้เช็ดมือเช็ดอะไร <laughs> ไม่เช็ดละเอามาลองนี่แหละ <laughs> แต่ว่าขนมส่งมาทางออนไลน์มันก็จะแตกหน่อยนะคะ ก็ ตกลงกันเอาเองนะ ไปติดต่อกันเอาเองเบอร์นี้แหละ พี่แกขยัน คราวนี้ของเราถักต่อนะคะ ป้าก็ใส่ลูกสตรอเบอรี่ไปแล้วนะ ครบ5ลูกแล้วนะ แล้วจากนั้นก็ใส่สี เหมือนเดิมค่ะ ก็เปลี่ยนไปเลย อยากได้สีอะไรก็ใส่ไปใส่ไป แล้วก็จะถักไปเหมือนเดิม มันก็จะเป็นลาย X เหมือนเดิมนี่แหละ ช่วงนี้ก็จะเป็นความยาวของกระเป๋าแล้ว ความกว้างเราได้ก้นมันใช่ไหม แล้วเราก็ถักขึ้นมา แล้วก็มาใส่ลูกสตรอเบอรี่ เสร็จแล้วเราก็ถักขึ้นไป คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับความยาวของกระเป๋าแล้ว เราจะเอาแบบไหน ถ้าเอาสูงสูงขึ้นไปก็ถักต่อไปเรื่อยๆค่ะ ป้าถักต่อมาได้ความยาวของกระเป๋าที่ป้าโอเคแล้วนะคะ ป้าพอแค่นี้ ตรงด้านหลังนี้นะคะ ด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง ก็จะเป็นแบบเรียบๆนะ คราวนี้พอตอนจบเนี่ย ตรงนี้ป้าจะดึงหลักให้มันแน่นๆขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงตรงปลายเนี่ย จะถึงตรงมุมแล้วเราจะขึ้นเนี่ย ป้าจะดึงหลักให้มันเตี้ยลง เราจะขึ้นสาย เราก็ดึงลอดก่อนให้มันจบในแถวนี้ก่อนนะคะ จบแถวแล้วเรากะว่าสายเนี่ยป้าจะทำสัก 3x 1 2 3 3 หลักนี้โซ่1 แล้วก็ข้ามมาหลักที่เราจะทำสาย 1 2 3 x 3 หลัก เสร็จแล้วก็โซ่1พลิกกับหลังหัน แล้วก็ลงที่มุมเนี่ยตรงนี้นะคะ ช่องมุมเลย 1 2 ตอนถักแน่นเนี่ยแถวสุดท้ายป้าเปลี่ยนมาเป็นหัวเข็มเบอร์ 5/0 นะคะ เหมือนปกติเลย เคล็ดลับเวลาเก็บงาน แล้วก็แค่เปลี่ยนหัวเข็มให้เล็กลงโดยไม่ต้องลดไม่ต้องลดจำนวนห่วง โซ่1ค่ะ แล้วก็พลิกกับหลังหัน แล้วก็เราก็จะได้สายความหนา 3x ค่ะ โซ่1พลิกกับหลังหัน 1 x 2 x 3 โซ่1พลิกกับหลังหัน x 1 x 2 x 3 ทำไปเรื่อยๆ พอเราถักสายถักไปเราก็ดึงไปนะคะ ถักไปแล้วดึงยืดให้สายมันมีความยืดออกแล้วไปคล้องตัวเราดู เอาให้มันพอดี พอดีแบบยืดๆนะ พอเราใช้ไปสักพักสายมันจะยืดออกอีก ถ้าเราไม่ยืดไว้ก่อนเนี่ย พอเราไปใช้จริงๆ สายมันจะยืดออกแล้วยาวกว่าที่เราต้องการค่ะ ป้าถักมาสายเนี่ยได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะ เนี่ยป้าดึงยืด ยืดแล้วลองสวมดูแล้วพอดีแล้วนะคะ ลองสะพายดูแล้ว คราวนี้ก็ตัด ปลายแล้วก็เหลือไหมไว้นะคะสำหรับติดซิปแล้วก็ เย็บสายติดเนี่ยสายอีกข้างหนึ่งยังไม่ได้เย็บติดเราจะมาเย็บติดตรงนี้แล้วก็พร้อมกับติดซิปไปเลยค่ะ เวลาจะติด สายแล้วก็ติดซิป เราลูดสายไม่ให้มันพลิกนะคะ ลูดลูดลูดมา ลูดมาแล้วมันจะต้องติดลักษณะนี้ เราก็ใช้เข็มร้อยเชือกเลยค่ะแล้วก็เย็บติดเลยค่ะ ร้อยเข็มมาแล้วก็เย็บเลยค่ะ เราจะเย็บตรง3หลักนี้นะคะ1 2 3เนี่ย เย็บไป3หลักมันก็จะพอดี ครบ3หลักแล้วก็ย้ำไปย้ำมาหลายๆรอบค่ะ คราวนี้เรามาเย็บ ซิปดูบ้าง วิธีเย็บซิปวิธีวางซิปเรา เอาตรงปลายเนี่ยนะคะวางไว้ด้านมุมเห็นไหมวางลงไป ตรงข้างกระเป๋าเนี่ย แล้วก็จับไว้จะเย็บแบบโชว์ซิปนะคะ ป้าก็จะ แทง เพื่อยึด ตรงปลายเนี่ยให้ติดกับมุมกระเป๋าไว้ก่อน แทงเข้าไป แล้วก็แทงออกมา เนี่ยยึดมุมกระเป๋าไหมคะก็แทงข้ามมาฝั่งเนี้ย ยึดมุมกระเป๋าไว้แทงตรงนี้ย้ำไปย้ำมาหลายๆรอบค่ะ ยึดปลายกระเป๋าไว้กับ มุม ยึดปลายซิปไว้กับมุมกระเป๋า <laughs> เว้าผิดเว้าถูก